กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ต้องบอกว่าช่วงสถานการณ์ไวรัสโควิด -19 ที่เกิดขึ้น
ค่ะ
การทำธุรกิจหลากหลายธุรกิจเลยนะคะทำไปด้วยความยากลำบากค่ะ แต่ว่าทุกธุรกิจนั้นสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ค่ะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราจะทำได้ด้วยตัวเองนะคะ อย่างธุรกิจประกันที่อาจจะต้องมีความร่วมไม้ร่วมมือจากตัวแทนมาด้วยนะคะดังนั้นค่ะทางด้านของ
อา ค่ะ
Krungthai-AXA จึงมีการจัดพิธีนะคะ เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้กับตัวแทนที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมวันนี้เก็บบรรยากาศมาฝากกันด้วยค่ะ
เชิญค่ะ
Krungthai-AXA ประกันชีวิต จัดพิธีมอบรางวัลเกียรติยศยอดนักขายประจำปี Krungthai-AXA Agency Annual Award 2019-2020 แบบ New Normal โดยมีดร.สุทธิพลทวีชัยการ เลขาธิการคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย หรือคปภ.พร้อมด้วยคุณสมชายบุญนำสิริ ประธานกรรมการและกรรมการ นางซาลี่โอฮาร่า ประธานกรรมการบริหารบริษัท Krungthai-AXA ประกันชีวิตจำกัดมหาชนร่วมเป็นประธานในพิธี แม้ในปีนี้ต้องเผชิญกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 แต่ Krungthai-AXA ประกันชีวิตยังสามารถครองอันดับผู้นำในตลาดประกันชีวิตได้ จากผลงานของตัวแทนที่ทุ่มเทในการทำงาน ยึดมั่นในจุดมุ่งหมายให้ลูกค้าเป็นที่หนึ่ง และคอยเป็นเพื่อนคู่คิดกับลูกค้า พร้อมอยู่เคียงข้างทุกความเชื่อมั่นดูแลกันตลอดไป
Krungthai-AXA ประกันชีวิตจำกัดมหาชน ได้จัดงานมอบรางวัลกิตติยศ แก่ตัวแทนยอดเยี่ยมของปี 2019 และ 2020 และในครั้งนี้เราได้รับเกียรติจากดร.สุทธิพล ทวิชัยการ เลขาธิการกปภ.มาร่วมเป็นประธานในงานพิธีและมอบรางวัลกับตัวแทนยอดเยี่ยมนะคะ ซึ่งงานในครั้งนี้นะคะ เรามีผู้ที่ได้รับรางวัลกว่า 1,400 คน ไม่ว่าจะเป็นรางวัล of the Year หรือ AXA Prime หรือ MDRT Gamma นะคะ ซึ่งทุกท่านที่เข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นงานในสถานที่นี้ หรือเข้าร่วมงานแบบ virtual เขาได้เป็น role model ของทุกท่านใน Krungthai-AXA และเขาได้เป็น best of the best ซึ่งในค่ำคืนนี้แซลลี่หวังว่างานนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับกองทัพฝ่ายขายทุกท่านนะคะ เพื่อให้ทุกท่านบรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ในปีนี้และประสบความสำเร็จด้วยกัน
สำหรับพิธีมอบรางวัลเกียรติยศแก่นักขายฝ่ายตัวแทน ถือเป็นพิธีอันทรงเกียรติที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แก่นักขายที่ประสบความสำเร็จในแต่ละปี ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้ธีม Ascending Beyond Success ทะยานเหนือความสำเร็จที่เปรียบความสำเร็จของตัวแทนเป็นพลังในการพุ่งทะยานสู่การเฉลิมฉลองชัยในครั้งนี้ และเชิดชูเกียรติให้กับสุดยอดตัวแทนของ Krungthai-AXA ประกันชีวิต ทั้งในระดับตัวแทนและผู้จัดการตัวแทน รวมถึงตัวแทนที่ติดคุณวุฒิ AXA Prime MDRT และกามากว่า 1,400 คน ที่ทุ่มเท มุ่งมั่น และสร้างผลงานยอดเยี่ยมในคุณวุฒิแต่ละด้านตลอด 2 ปีที่ผ่านมา
เราจึงตั้งชื่อปี 2021 นี้ว่าเป็น Year of Confidence แล้วก็ใน Confidence อันนี้เนี่ยคือเราได้พัฒนาตัวแทนของเราให้สามารถที่จะดูแลลูกค้าได้นะครับ โดยที่เราต้องการยึดว่า customer first นะครับ แล้วนอกจากนั้นแล้วเรากลับไปสู่วัตถุประสงค์หลักของประกันชีวิตนะครับ นั่นคือการดูแลให้ความคุ้มครองทางด้านสุขภาพนะครับ ทางด้านประกันชีวิต แล้วก็เราต้องการดูแลความมั่งคั่งของลูกค้าด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้มั่นใจได้ว่านะครับตัวแทนของเราทุกคนเนี่ยจะสามารถที่จะให้การดูแลนะครับแล้วก็ให้ความคุ้มครองกับลูกค้าทุกท่านเนี่ยได้อย่างสมบูรณ์แบบครับในปี 2021 นี้ครับ AXA Prime นะครับเป็นคุณวุฒิของเอเชียแปซิฟิกนะครับไม่ใช่เป็นคุณวุฒิของประเทศไทยเท่านั้น เพราะฉะนั้นเป็นคุณวุฒิของ AXA Group เลย แล้วก็ใน AXA Prime เองเนี่ยที่เราตั้งขึ้นมาเนี่ยเราต้องการ พัฒนาตัวแทนนะครับที่มีทั้ง ความเก่งคือขายเก่งด้วยนะครับแล้วก็มีผลงานดีในขณะเดียวกันเนี่ยสามารถดูแลลูกค้าได้ดีด้วย ใน AXA Prime ในปี 2020 เองเนี่ยแม้ว่าจะประสบสถานการณ์ที่ค่อนข้างยากลำบากเนี่ยเรายังสามารถสร้าง AXA Prime ที่เป็นตัวแทนได้ทั้งหมด 240 ท่านนะครับแล้วก็เป็น Prime Leader นะครับคือเป็นระดับผู้จัดการเนี่ยได้อีก 40 ท่าน และนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีอีก 6 GA Owner นะครับที่ได้มาเป็น 6 GA Prime นะครับทั้งหมดแล้วเนี่ยก็จะเป็นทั้งหมด 286 Prime Agent นะครับที่ได้รับรางวัลคุณวุฒิในปี 2021 นี้นะครับ
ปีนี้เราก็ Ascending นะครับ Beyond Success หมายความว่าทะยานเหนือความสำเร็จก็ความหมายก็คือว่าเราเชิดชูเกียรติฝ่ายขายนะครับที่ทุ่มเทในการทำงาน ในช่วงที่ผ่านมาเป็นความยากลำบากมาก ๆ ในการที่จะไปทำให้ความสำเร็จ ในการจะเป็น of the Year ในตำแหน่งต่างๆเนี่ยค่อนข้างจะยาก ดังนั้นก็ต้องบอกว่ามัน Beyond จริง ๆ เหนือความคาดหมายจริง ๆ แล้วก็ใน Krungthai-AXA เราก็สำนึกดีนะครับในบทบาทหน้าที่ของตัวแทนประกันชีวิตเนี่ยทุกครั้งที่เจอภาวะวิกฤตเนี่ยครับนอกจากหมอและพยาบาลลุกขึ้นมาทำหน้าที่แล้วคน Krungthai-AXA ตัวแทนประกันชีวิตของเราก็ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เช่นเดียวกันครับเราต้องการความมั่นใจนะครับว่า ทุกครัวเรือนของไทยนั้นต้องมีหลักประกัน
สำหรับปี 2021 Krungthai-AXA ประกันชีวิต ตั้งเป้าเป็นปีแห่งความเชื่อมั่น ที่บริษัทพร้อมอยู่เคียงข้างคอยสนับสนุนฝ่ายขายทุกท่าน ให้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ ท่านใดที่สนใจเป็นตัวแทนของ Krungthai-AXA ประกันชีวิต กรุณาติดต่อทีม Manpower โทร 02 030 9256 หรือ 02 056 3561 หรือโทร 1159 ทุกวันตลอด 24 ชั่วโมง
แสดงความยินดีกับทุกท่านที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ และเชื่อว่าจะได้เป็นขวัญและก็กำลังใจในการทำงานที่ในยุคนี้นะคะ
อืม
อาจจะต้องอาศัยพลังกายพลังใจมากกว่าทุกๆครั้งที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะว่ารางวัลนั้นก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะที่จะผลักดันให้ทุกๆคนเดินหน้างานที่เรารักต่อไปนะคะ